สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารที่รักทุกท่านนะคะ ก็มาเอาข่าวดีก่อนละกันนะคะ ที่รอคอยมานาน CD Animation 5 ตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีจำหน่ายทั่วประเทศด้วย หมอเชื่อว่าคงจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยทำงานได้ง่ายและสะดวกนะคะ ลองถามหลายๆท่านที่คุยกันใน LINE บอกว่าโอ้หมอใช้เปิดใจผู้มุ่งหวังใหม่เนี่ยง่ายมากเลย เพราะว่าหนูก็ใหม่มากแล้วพูดตะกุกตะกักนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะรวบรวมความเข้าใจเขาบอก 3 ตอนแรกเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ใหม่มากๆหลังจากนั้นต้องหยุดคุยกันก่อนค่ะ ก่อนพูดแผนเพราะว่าแผนจะเป็นตอนที่ 4 นะคะ คุยกันให้เขาฟังเรื่องแผนแล้ว พวกเราก็ต้องยอมรับว่าแผนธุรกิจเนี่ยมันเข้าใจยากกว่าเพื่อนสำหรับคนที่ไม่เคยทำจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดูตอนที่ 4 แล้วอาจจะต้องหยุดแล้วคุยกันซักถามกัน แล้วจึงไปตอนสุดท้ายที่เป็นตอนสรุป wrap up นะคะ ตอนสุดท้ายคือตอนที่ 5 ค่ะ เรื่องราวที่จะพูดวันนี้คือจะพูดไปเร็วๆนะคะ เรื่องของการสร้างทายาทค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ 19 แล้วพวกเราหลายคนก็ทำงานกันมาแล้วหลายปี พวกเราหลายคนอาจจะเพิ่งทำงานมา 6 เดือนหรือว่า 1 ปี แต่หมอจะบอกว่าสิ่งที่วันนี้ต้องตระหนักในใจ ก็คือว่างานที่ท่านกำลังทำหมอว่าท่านทำเพื่อคนที่เรารักใช่ไหมคะ ฮัลโหลใช่ไหมคะ เราทำเพื่อคนที่เรารัก ใครแต่งงานแล้วมีลูกก็ทำเพื่อลูก เพื่ออนาคตของลูก ใครยังไม่แต่งงานก็ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ เราทำเพื่อคนที่เรารัก และเราทำเพื่ออนาคตถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ข้อที่2ก็คือว่าอนาคตมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะ Giffarine มาอยู่มาแล้ว 19 ปี แล้วถึงปีที่ 40 ใครจะทำแทนเรา จริงไหมคะ ดังนั้นนะคะ เรื่องราวที่จะพูดวันนี้คือเรื่องของคำว่าทายาททางธุรกิจค่ะนะคะ เราเองเนี่ยเรามี downline แต่ขณะเดียวกันเรามีรหัสที่เป็นสมบัติของเราเอง เหมือนเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า เหมือนเราเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมคะ ไหนขอฟังเสียงปรบมือของเจ้าของกิจการใน Giffarine หน่อยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่วันนี้จะต้องดูก็คือว่าความสำเร็จจริงๆที่ท่านก้าวเข้ามาใน Giffarine เนี่ยมันมีหลายระดับนะคะ ระดับแรกก็คือท่านก้าวเข้ามาใหม่ๆ อาจจะยังไม่คิดอะไรมากหรอก เป็น Bronze Star เป็น Gold Star ท่านอยากจะสร้างรายได้ที่ชัดเจน แล้ววันๆของเราก็หมดไปกับการพัฒนาความรู้ความสามารถและความเป็นเจ้าของนะคะ เมื่อเราโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเป็นสัก Mercury Jupiter หมอก็อยากให้ท่านมองโอกาสและแนวโน้ม ความสม่ำเสมอจะช่วยเราได้นะคะ หาความรู้ไปเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ หมอก็อยากให้ท่านอยู่ตรงนี้มีความอบอุ่นและมีความมั่นใจในวิชาชีพ พอระดับที่3เนี่ยโตขึ้นมาเป็น Paradise ขึ้นไปละ อยู่กับเรามาปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยหมอรู้ว่าท่านต้องการความมั่นคงแล้วค่ะ ท่านต้องการรายได้ที่ไม่ใช่แค่มากในเดือนใดเดือนหนึ่ง แต่ท่านต้องการความมั่นคงในระยะยาว และการรักษาลิขสิทธิ์เครือข่ายของ Giffarine ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะคะ สามารถส่งมอบมรดกตกทอดได้ และเราก็แตกต่างจากทุกๆคนจริงๆนะคะ เพราะว่าเนื้อแท้ของมรดกของ Giffarine เนี่ยมาจากสิ่งที่ท่านรู้ดีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่าย 100% และตำแหน่งไม่ปลดค่ะนะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่ต้องย้ำให้คนที่เข้ามาใหม่เข้าใจ คำว่าเจ้าของห้างสรรพสินค้าที่แท้จริงจะมีไม่ได้ถ้าปราศจาก2ข้อนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะแต่นี่คือสิ่งที่เรามีและไม่มีบริษัทอื่นมี นะคะมันจึงยืนยันว่าสิ่งที่หมอสร้างมา19ปีเพื่อให้คนไทยเป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้างและสร้างในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะคะตอนที่หมอตั้งใจเปิดบริษัทนี้19ปีที่แล้วเนี่ยหมอตั้งใจจะให้ไม่มีการต่ออายุ ท่านรู้ไหมว่าการต่ออายุทุกปีเนี่ยในแต่ละบริษัทเนี่ยบริษัทจะได้เงินกินเปล่ามาพอสมควรเลยใช่ไหมคะแล้วเขาเอาเงินกินเปล่าตรงนี้เอามาทำเงินทำการตลาดได้เป็นงบประมาณนั่นนี่โน่นได้แต่หมอมีความรู้สึกอะค่ะว่าการต่ออายุเนี่ยอาจจะทำให้คนเป็นเจ้าของเครือข่ายเนี่ยเครียดและกระสับกระส่ายได้นะถูกไหมคะเพราะว่าถึงเวลาหนึ่งเนี่ยต้องต่ออายุท่านเครียดไหมเพราะท่านจะต้องทำให้คนในเครือข่ายมาต่ออายุให้หมดเครียดไหมคะ1เครียด2เป็นไปไม่ได้นะ2เป็นไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นหมอมองเลยว่าถ้าเราอยากให้เขาเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยไอ้เงินกินเปล่าตรงนี้หมอไม่อยากได้อะนะคะกำไรของเราเพียง 5% เนี่ยหมออยู่แล้วทำให้บริษัทอยู่ต่อไปได้เติบโตต่อไปได้หมอไม่เอาการต่ออายุมาเป็นการหาเงินเพิ่มเติมเพราะว่ามันได้เงินก็จริงแต่คนเป็นเจ้าของเครือข่ายจะสูญเสียนะคะถูกไหมจะสูญเสียค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องต่ออายุเราไม่ตัดสิทธิ์ผู้บริโภคที่บริโภคไม่สม่ำเสมอค่ะเพราะว่าถึงเขาจะบริโภคไม่สม่ำเสมอเดือนหนึ่งซื้อทีปีหนึ่งซื้อทีถ้าเขายังอยู่ในเครือข่ายโอกาสก็ยังอยู่ถูกไหมคะถ้าเขาหลุดไปจากเครือข่ายมันหมดโอกาสแล้วนะคะดังนั้นเจ้าของ Giffarine มองตรงนี้ให้ออกนะคะเราก็บอกแล้วว่ากฎระเบียบข้อบังคับของเรามีแค่นี้ไม่ตัดใครขออย่างเดียวแล้วกันอย่าทำความผิดนะคะอย่าทำความผิดก็คือทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นเองนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่เราพูดเสมอๆแล้วเราก็พูดได้อยู่คนเดียวนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์เครือข่ายจริงๆของเราเนี่ยมันเกิดจากการที่เราชวนกันต่อๆลงมา19 ปีต้นตระกูล20 คนต่อๆลงมา7ล้านคนวันนี้คนที่7ล้านซื้อยาสีฟันหลอดหนึ่งเนี่ยรายได้ 45% จะถูกซอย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 จากแผนธุรกิจของ Stair Step กับ Unilevel จนกว่าจะถึงสูงสุดในเครือข่ายและจนถึงกว่าจะถึงตัวท่านที่เป็นเจ้าของเครือข่ายนะคะภาพอันนี้ก็คือภาพที่พูดแล้วก็เห็นกันมาจนคุ้นตาท่านคุ้นภาพนี้ท่านเห็น100 ทีแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะท่านเข้าใจภาพนี้ดีหรือเปล่า ถ้าท่านเข้าใจภาพนี้ท่านเข้าใจหัวใจของหมอต้อยนะคะ ท่านว่าหมอพูดแบบนี้มา19 ปีเนี่ย มันเป็นความสม่ำเสมอและเป็นวินัยหรือเปล่าคะ วันนี้ หมออายุ56แล้ว พูดตั้งแต่อายุ36 37เนี่ยพูดทุกวันอังคารเนี่ยห้องโน้นแล้วก็มาห้องนี้เนี่ย ท่านว่าหมอพูดเพื่ออะไรเหรอ ฮัลโหล หมอพูดเพื่ออะไรเหรอ เพื่ออยากจะรวยมากขึ้นเหรอ กินมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะอ้วนนะ ต้องกินอาหารพลังงานสะอาดแล้วเที่ยวกินอาหารพลังงานสกปรกทุกวันก็ไม่ได้จริงมากหนึ่งกินก็ไม่ได้เยอะทำงานก็ทำแบบนี้ แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ไปต่างจังหวัดอีกท่านว่าหมอทำไปทำไมเหรอ อยากรวยเหรอ หมอต้อยอยากรวยอีกไหมหมอไม่อยากรวยอีกแล้วล่ะค่ะแต่หมอรู้ว่าหมอต้องทำให้ท่านรวยนะ แต่หมอรู้ว่าหมอต้องทำให้ท่านรวยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนมีหนี้ หลายคนมีภาระเข้าใจคำว่าหนี้และภาระไหม นะคะหลายคนมีความฝันหลายคนมีอนาคต นี่คือสิ่งที่หมอต้องทำแต่ภาพนี้ถ้าเกิดท่านมองว่ามองแล้วมันมองไม่ออกปุ๊บเนี่ยนะคะไม่กระเทาะภาพนี้ให้เห็นจริงๆท่านจะทำงานใน Giffarine แล้วมองไม่เห็นเป้าหมายนะ เป้าหมายของ Giffarine จากภาพนี้มองจากข้างบนลงมาหาข้างล่างนะคะเพราะข้างบนเนี่ยคือตัวท่านเองใช่ไหมแล้วก็ลงมาหาข้างล่างว่ามันจะต่อกันได้ยังไงภาพนี้จะเป็นจริงไปได้ยังไงภาพนี้จะเป็นจริงได้เครือข่ายของใครเครือข่ายของใครจะใหญ่เครือข่ายของใครจะเล็กขึ้นกับตัวเองครึ่งหนึ่งและขึ้นกับบริษัทแม่ครึ่งหนึ่งจริงไหมคะจริงไหมคะถ้าถามว่าวันนี้สิ่งที่บริษัทแม่มีและอำนวยความสะดวกให้ท่านเนี่ยหมอบอกเลยว่ามากที่สุดในโลกนี้นะ มากแบบคนทำให้ลูกจริงๆนะไม่ได้ทำให้นักธุรกิจนะ หมอไม่ได้ดูแลท่านแบบนักธุรกิจหมอดูแลท่านเหมือนท่านเป็นลูกหลานเป็นคนในเครือญาติอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นท่านจึงเห็นไงว่าทำไมเราถึงมีศูนย์สวยๆศูนย์ใหญ่ๆมีการปรับปรุงตลอดเวลาท่านจึงเห็นว่าทำไมหมอเอาเงินไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปสร้างแบรนด์ไปมีบิลบอร์ดแปะไปทั่วโลกทั่วประเทศอยู่ขณะนี้ท่านจึงเห็นว่าทำไมหมอถึงมีระบบ Delivery อำนวยความสะดวกท่านจึงเห็นว่าทำไมหมอถึงมี 1101 ท่านจึงเห็นว่าทำไมหมอถึงมีการทำโซเชียลมีเดีย ซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์ทำ Official Account ไลน์เพื่อให้คนไทยทั้งประเทศอีก60ล้านคนเขาที่รอท่านอยู่เนี่ยได้มีโอกาสว่าวันหนึ่งท่านเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้วเขาบอกอ๋อผมรู้จักแล้ว Giffarine ว่ามาเลย ถูกไหมคะนี่คือสิ่งที่หมอทำและรออยู่ดังนั้นเนี่ยถ้ามองตรงนี้ทะลุคนที่เป็นเจ้าของห้างต้องมองตรงนี้ทะลุวันนี้อาจจะมีตัวท่านกับคนไม่กี่คนและภาพพวกนี้จะเป็นจริงได้เนี่ยมันอยู่ที่การทำงานอย่างชัดเจนถูกไหมคะถูกไหมคะมันอยู่ที่การทำงานอย่างชัดเจนปีหนึ่งเนี่ยถ้าต้องเสียเงินต่ออายุทุกๆบริษัทขายตรงจะเป็นภาพนี้นะคะ หมอจะบอกท่านเลยนะคะว่าหมอเข้าใจขายตรงมาตลอด 26-27 ปีทำไมหมอถึงไม่เปลี่ยนแผนทำไมหมอถึงไม่เปลี่ยนวิธีคิดการเสียเงินต่ออายุทุกปีเนี่ยบริษัทได้เงิน แต่คนที่สูญเสียคือนักธุรกิจเครือข่ายเพราะว่าทุกๆปีที่หลุดจะมีการชวนคนไปสมัครใหม่และย้ายสายงานโดยทันทีทุกปีถูกไหมคะ ถูกไหมคะ และตัวท่านว้าวุ่นไหมอ่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่สบายล่ะ ถ้าวันหนึ่งเราไม่แข็งแรงล่ะไอ้ที่สร้างมาตลอดไม่เหลือใช่ไหม เงินที่ได้ไปแต่ละเดือนก็ซื้อนั่นซื้อนี่หมดไปแล้ว ถูกหรือเปล่า แล้วคนที่เรารักจะมีชีวิตอย่างไรนะคะ เราไม่มีทางการันตีได้หรอกว่าใครจะขยัน ใครจะแข็งแรงได้อีกกี่ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อความนี้คือสิ่งที่หมอตระหนักมาตลอด แล้วก็มองเห็นว่าเราเก็บทุกๆโอกาสไว้ให้ท่านจริงๆ แล้วเราก็สอนนะคะ ถ้าเผื่อท่านพาเพื่อนไปห้องดาวดวงใหม่ หมอจะบอกเสมอเลยว่าดูแลคนแค่3ชั่วคน ตัวเอง ชั้นลูกและชั้นหลาน ถ้า3ชั้นนี้แข็งแรง แน่นอนที่สุดเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่จะตามมา และชั้นที่ต้องแข็งแรงก่อนชั้นไหนคือตัวเราเองใช่ไหมคะ เมื่อวันนี้นะคะ เริ่มต้นปีใหม่ ชีวิตใหม่ นะคะ หมออยากให้ท่านมีความคิดใหม่ด้วย ไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากใคร ถ้าท่านมี upline ดี ท่านก็โชคดี ถ้าเกิดท่านไม่มี upline ท่านมีบริษัทแม่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ท่านมีตัวเอง แล้วถ้าวันนี้คนที่ทำธุรกิจจะพ่ายแพ้ ไม่ได้พ่ายแพ้อะไรทั้งนั้น พ่ายแพ้แก่ใจตัวเอง ความสม่ำเสมอมีไหม วินัยมีหรือเปล่า ความมุ่งมั่นมีหรือเปล่าต่างหาก และความไม่เขว เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นหลักให้กับคนที่เดินตามเรามาได้ ถ้าตัวเราไม่มีวินัย เราไม่สม่ำเสมอ แถมเราก็เขวไปเขวมา ท่านว่าข้างล่างยิ่งเขวกว่าเราไหม?